สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้สองสาวย้ายสถานที่นะคะ ย้ายสถานที่มาอยู่ที่ร่มไผ่นะคะ สองสาวสงสัยจะดีใจนะคะ ได้ออกเดินเที่ยวแล้วก็มากินต้นไผ่นะคะ พอดีเลยถางต้นไผ่ <laughs> อ่ะ เลือกเลยค่ะ เลือกเลยหาหน่อไม้นะคะ วันนี้ประกายแก้วใบเฟิร์นมาหาหน่อไม้ นู่นแก้วหน่อไม้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับทุ่งนานะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะพาเดินทุ่งนาด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับทุ่งนาเลยนะคะ นี่ก็เป็นกอไผ่ใหญ่นะคะ ดูพี่เฟิร์นดูจะมีความสุขมากเลยนะ อร่อยไหมคะพี่เฟิร์น มีแอบมอง หาหน่อไม้นะคะ หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ ใครจะเจอก่อนกัน นู่น หักลงมาเลยพี่เฟิร์น กินใบไผ่นะคะวันนี้ โอ้โห อร่อย โอ้โห ดู มือยาว มือใครยาวสาวได้สาวเอา <laughs> มือพี่เฟิร์นยาวนะคะ นี่ ถึงตัวจะสั้นแต่มือยาวนะคะ ถึงขาจะสั้นแต่มือยาวนะคะ ดูประกาย ระวังด้วยเด้อพี่เฟิร์นเอ้ย มีหนามนะคะ ประกายกวนพี่อย่างเดียว ส่วนพี่สาวกินอย่างเดียว <laughs> ไม่สนใจใครนะคะ ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ จะกลายเป็นช้างแพนด้าแล้วนะคะ กินต้นไผ่ กินใบไผ่ ถูกใจแหละสองสาว ถูกใจเลยแหละ วันนี้เดินเลาะเที่ยวไปถึงบ้านตะกางกลับมาแล้วนะคะ มาเลาะ มากอไผ่ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะคะ ดูพี่เฟิร์น <laughs> น้องประกายไม่สนใจนะคะ วันนี้ประกายตื่นกี่โมงประกายวันนี้ เมื่อวานตื่นสายนะคะ น้องประกาย <laughs> ดูสร้อยคอทองคำของพี่เฟิร์น สร้อยคอทองคำ โอ้ คอพี่เฟิร์นนี่อ้วนอันตันมากเลยนะคะ ฮะ คือเดินกิโต๊ก ลิงว่าวเนี่ย ดูหามแล้วนี่ ไกลบึแล้วคี ประกายเอ้ย อย่าหาแต่เรื่องเล่นหลายประกาย ชวนพี่เล่นอย่างเดียวเลย พี่เฟิร์นอุตส่าห์นิ่งอร่อยแล้ว โอ้ อร่อยใหญ่เลยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะพาสองสาวเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ร่มไผ่นะคะ อยู่ใกล้กับทุ่งนา อยู่ใกล้กับวัว นี่นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นคอกวัวน้องเนเน่ น้องเนเน่ก็เพิ่งมีสมาชิกใหม่ มีน้องสาวหรือน้องชายให้ชิด แม่ของเนเน่เพิ่งคลอดลูกนะคะ เมื่อวานก่อนนะคะ โอ้ย เมื่อวานนะคะ มือใครยาวสาวได้สาวเอาเลยค่ะ อ้าว ประกาย ประกาย แซงหน้าพี่เฟิร์นไปแล้ว อร่อยไหมคะประกาย
เฮ้ย
อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็ว <laughs> ไม่สนใจเลยไปแย่งในปากพี่เฟิร์น ประกายนี่กวนกวนนะคะ จ้าสวยๆก่อนเร็ว อ้าวมือใครยาว มือใครยาว มือใครยาวก็มือใคร อร่อยเพลินเลยนะคะ อ่ะ กินผักตำลึงด้วย เดี๋ยววันหลังเราก็จะพาลงไปเลาะทางนู้นบ้างนะคะ ไปทุ่งนาไปกินสังข้าวเนาะ สาวๆจะได้ผ่อนคลายนะคะ อยู่กับที่บ่อยก็เดี๋ยวจะหงุดหงิดนะคะ เดินออกกำลังกายแล้วก็หาเก็บผักริมรั้ว <laughs> เก็บไม้ริมรั้วนะคะ อย่างเช่นนู่นนะคะกำลังล้วงหาอะไรเนาะพี่เฟิร์น ตรงนู้นก็จะมีผักตำลึงเนาะ มีอะไรนะ มีตำลึงอยู่ด้วยนะคะ สองสาวก็กินหมดเลยนะคะ <laughs> สาวนี้ขี้เกียจนะคะ จะไปเหยียบจากผักพี่อย่างเดียวเลย โอ้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องประกายแก้วกับพี่ใบเฟิร์นด้วยนะคะ ฝากเมตตาเอ็นดูครอบครัวเล็กๆของสองสาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะประกายสวัสดีค่ะก่อนลูก ค่ะก่อน จ้าก่อนเร็ว ไม่สนใจเลย <laughs> กำลังกินนะคะ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ